สวัสดีค่ะมาดามแองเจิลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์ อยู่กันที่เก่าที่เดิมเมืองพัทยานะคะ วันนี้จะมาทำนายทายดวงนะคะ ดูดวงตามลิขิตเหมือนเช่นทุกวันนะคะ ทางช่องAngela Luz นะคะของ TikTok แบบนี้นะคะ เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ แต่ว่าแม่นยำเกือบจะ 100% ก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าอันนี้มันอยู่ที่ วิจารณญาณของท่านที่เข้ามามีพลังงานนี้นะคะ รับชมรับฟังและใช่หรือไม่ใช่อย่างไร เป็นพลังงานของคุณหรือไม่อะไรอย่างไรนะคะ อย่าเอาไปตัดสินปัญหาอะไรอะไรใด ๆ ในชีวิตนะคะ เพราะนี่เป็นเพียง การดูดวงแบบภาพรวมนะคะ 30% ของคำทำนายแม่นยำมากที่เหลือเป็นการตัดสินใจของเจ้าชะตา ในคนนั้นๆรายนั้นๆนะคะ ถ้าหากชอบถ้าใช่นะคะก็กดหัวใจให้เป็นค่าครูนะคะ กดแชร์เป็นธรรมทานให้เพื่อน ที่เข้ามารับฟังหรือติดปัญหาในช่วงนั้นเขาอาจจะไปใช้เป็นประโยชน์ได้นะคะ แจ้งทราบนิดนึงเมื่อวานนี้คลิปความรักไม่ผ่านไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะคะ TikTok ไม่เปิดค่าการมองเห็นให้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวนี้ทำใหม่นะโอเค การงานการเงินสุขภาพโชคลาภของท่านที่ดูดวงตามลิขิตวันนี้ เกิดขึ้นอย่างไรเอ่ย ไม่ได้ดูเรื่องความรักแต่ไพ่ของสองถ้วยออกมาเลย Two of Cups ใครมีความรักหรือจะเป็นอาการรักตัวเองก็ได้นะคะ หรือรักในสิ่งที่ตัวเองลงมือทำเพราะเราดูกันเรื่องการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะ เอ๊ะจะมีพลังงานอะไรเข้ามาเอ่ยนั่นไงนะคะบอกแล้วว่า มันไม่ใช่เรื่องของความรักเพราะเราเปิดไพ่การหัวข้อเรื่องนะคะก็คือการงานการเงิน สุขภาพโชคลาภคุณจะมีเงินเข้ามาแบบ อย่างนี้เลยนะคะ มาจากไหนคะ มาจากคนใกล้ตัวนะคะ มาจาก คู่ชีวิตมาจากคู่ครองหรือมาจากแฟนของคุณนั่นเองนะคะ และเรื่องงานทั่วไปนะคะ โอ้โห นี่อิจฉาจังเลยวันนี้3เหรียญ10เหรียญโอ้ปังไม่ไหวแล้วคุณขา ปังไม่ไหวแล้วเจ้าชะตาขาโอ้โห ว้าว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 คนธาตุดินธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ตามด้วย7เหรียญอีก นี่อะไรกันนี่คุณ energy ของคุณที่สำเร็จมากๆแล้วคุณกำลังมีความรักมาดามบอกให้รักตัวเอง คุณรักตัวเองกันมากขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ energy นี้มันเลยออกมาไพ่เงินออกถึง3ใบเอาไปต่อเปิดกันรัวๆเลย นั่นไงคะ Chariot ตามมาทุกคลิป ใครที่มีพลังงานของการติดต่อต่างประเทศสายต่างประเทศสายฝอนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร แต่ถ้าเจ้านายคุณหรือตัวคุณเองที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ หรือติดต่อการงานเรื่องโลจิสติก หรืออะไรก็ตามนะคะที่มีสายทางต่างประเทศอยู่นะคะ คุณสำเร็จเกิน 100% เลยนะคะ3เหรียญ10เหรียญ7เหรียญเอาอะไรเนี่ยลงทุนถอนทุนแล้วคุ้มแล้วนะคะ ใครที่ติดตามช่องดูดวงตามลิขิตของมาดามแองเจล่าลูสมานะคะ คอมเมนต์มารัวๆเลย คอมเมนต์มานะคะ ว่าคุณทำถูกต้องคุณทำถูกทางเราจริตตรงกันถึงได้ดูดวงให้กันได้แบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ไปนอนหลับได้อย่างสบายแล้วไม่ต้องห้อยหัวอีกต่อไปแล้ว คุณขาเห็นไหมคะ เครียดอยู่ลุ้นอยู่2อาทิตย์เต็มๆนี้ครับมาดามขามาดามครับลุ้นอยู่2อาทิตย์เนี่ยกูมันไม่ผ่านมันผ่านแล้ว The Chariot ก็บอกมาเห็นไหมล่ะคะ เตรียมตัวส่งออกได้แล้วนะคะออเดอร์มาแล้วใช่ไหมคอมเมนต์มาด้วยนะคะออเดอร์ที่คุณ สายงานต่างประเทศแจ้งมาแล้วใช่ไหม นั่นไง The Empress ก็มาโอ้โหคุณขาคุณจะมั่งคั่งแบบนี้เลยเขาเรียกว่าเสือนอนกินเลยอะ่ะสบายสบายเลยมาดามเปิดให้หลายใบมากแบบนี้นะคะเอาบังหน้าบังตาหมอดูเลยเอา The Empress ออกมาตอนแรกออกมา Hanged Man นะคะ อาการห้อยหัวอาการคิดมากวิตกจริตมันไม่มีเหลืออยู่แล้วนะคะเพราะว่า The Chariot ออกมา confirm ว่างานของคุณผ่านค่ะ รับออเดอร์กันแล้วใช่ไหม แจ้งให้ทราบด้วยนะคะ มาดามจะได้ช่วยดีใจกับคุณด้วยนะคะ สะดวกเดี๋ยวจะไล่ตอบคอมเมนต์ให้เลยแต่ว่าช่วงนี้งานเยอะมากนะคะ แล้วเดี๋ยวจะต้องไปทำงานกับ ท่านอาจารย์เอด้วยนะคะ เพราะว่า นี่แหละค่ะ มีความสุขให้ได้แบบนี้ รักตัวเองให้ได้แบบนี้สองถ้วยออกมาบอกให้คุณมีอาการรักตัวเองก่อน งานมันลื่น เงินมันคล่อง คุณจะทำงานอาชีพอะไรอะไรอย่างไงอยู่เนี่ยนะคะผ่านแน่นอนบอกแล้วว่าคลิปของมาดามเป็นลักษณะของ ซีรีส์เลย คุณคะคุณผ่านในเรื่องนี้นะคะ เปิดตาเปิดโลกนะคะ เปิดใจนะคะ คนที่มีลักษณะของอาการป่วยอยู่ คุณลุกขึ้นมาได้แล้วนะคะ คุณไม่ป่วยแล้วตอนนี้เป็นเสือนอนกินแล้วนะคะ เรียบร้อยเลยนะคะ คุณขาเปิดโลกของคุณซะนะคะ เงิน confirm เงินมาเคาะประตูถึงบ้านเลยใช่ไหมดีใจด้วยนะคะ พรุ่งนี้พบกันใหม่ค่ะ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่เป็นเจ้าของ Energy นี้นะคะ